HarborLand ที่นี่ใหญ่มาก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 
Monster
ค่ะ
ดีค่ะ
เราอยู่ช่องคูณสองซุปเปอร์คิดส์แฟมิลี่นะคะ วันนี้อาแป้งกับอาก้อยจะมารีวิว HarborLand ที่เซ็นทรัลเวสเกตนะคะ HarborLand ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยค่ะ
แต่ว่าเด็กไปไหนไม่รู้เราจะมายึดห้องนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นแทนเด็ก
เราจะยึดช่องเด็กค่ะ เพราะว่าเราหาเด็กไม่เจอ
เด็กไปไหนก็ไม่รู้มันใหญ่มากเลยค่ะ ทุกคนดู
ดูนะคะ ไปกันค่ะเดี๋ยวไปเล่นกัน
หนึ่งสองสาม จะเล่นอะไรเลยมันเยอะมาก
ไปอาก้อยขึ้นอันนี้ดีกว่า
อันนี้เหรอ
ใช่ค่ะ ไปค่ะ เราจะตามอาก้อยไปนะคะวันนี้
เด็กเล็กเด็กใหญ่เล่นได้หมดเลยค่ะดู
เราจะมีสายบอกนะคะ
นี่
ว่าอันไหนอุ้ยก้อยอันนี้สุดยอดมาก
คืออะไรอ่ะ
ชันอย่างชันนี่ <laughs> อ๋อต้องหัวด้วยนะคะ นี่เขาจะบอกว่าเล่นอะไรเล่นนะ
แค่ขึ้นก็เหนื่อยแล้วค่ะทุกคน
อันนี้คือไป
ไม่ได้อีกแล้วเหรอฉันเพิ่งลงมานะ
เราจะไปทางอื่นเหรอแป๊บนึง
ไปทางอื่นดีกว่าโอ้โหหาทางออกไม่เจอ
เฮ้ย
โว้ยโว้ย
เราต้องเล่นสิ
หรือว่า
อุโมงค์มันสั้นไปไม่เหมาะกับเรา
อุโมงค์มันใช่เราต้องไปข้างบนอ่ะ
ไปนู่นไปทางอื่น ไปทางอื่นไปทางอื่น
นี่ระหว่างทาง
ไม่ใช่ทางนี้ทางนี้ดีกว่าเอาก็ หาทางอยู่นะคะหลงทาง มันต้องมีทางขึ้นสิ ไม่ได้มันคือสไลเดอร์นี่ ทางนั้นทางนั้น บันไดสายรุ้ง ไปค่ะเล่นแบบสนุกสนานด้วยค่ะ รอด้วย ไปทางไหนต่อ
สำหรับเราต้องเล่นบันไดที่สูงสูง
เดี๋ยวเราต้องไปทางนู้นดิ
เอาเราออกยังไงอะ
อัน นี้มันทางเด็กไปทางนู้น กลับไปค่ะ ต้องลงไปแล้วแหละ หาทางไปไม่ได้หลงทาง
อันเนี้ย
ไปสิไปสิ
เฮ้ยมันปิดว่ะ
อาก้อย เราต้องไปทางนู้นสไลเดอร์สีม่วงอันนู้น
ลงไปข้างล่างอะดิ
ไปละสลังล่างกัน สวัสดีค่ะอาแป้งยึดช่องอันอันแล้วนะคะ
มันสูงไป
เดี๋ยวไปค่ะทางนู้นสิคะ
มาเร็ว อ่ะ เนี่ยเตี้ยเตี้ยอันมาเร็ว
อันนี้ไม่สูง
แต่ก็ดู
เล่นได้
เออสีชมพูมาเร็วอัน ไปไหนละอันนู้นอยู่ไหน ไปไหนอะ ไม่กล้าเล่น เมื่อกี้จะเดินลงบันได
ทำไป ขึ้นมาแล้ว อาจจะได้เล่นอะไรบ้างเนี่ย
โอ้ยได้เหรอ อย่างนี้ก็ได้เหรอ
อาจจะไปเล่นอะไรลูก
โอ้ตรงนี้เดินได้เหรอลูก ไม่ได้ได้
เดินได้สิอ้าว
เออเดินข้างล่างไปเออ
นี่คือเจ้าของช่องตัวจริงนะคะเขาไม่กล้าเล่นอะไรเลยค่ะ ตอนนี้อันนู้น ทิ้ง
อันนี้สะพานนี้เราเคยเดินแล้ว
อุ้ย เดินเลยค่ะสะพาน
ไปไหนอะ เล่นอะไร เล่นนี่เหรอ
อาก้อยจะลงอุโมงค์เหรอคะ อาก้อย จะลงอุโมงค์มาเหรอคะ ถ่ายคลิปด้วยสิอาก้อยถ่ายคลิปด้วย ถ่ายคลิปด้วยอาก้อยถ่ายคลิปด้วย สวัสดีค่ะ อาก้อยมาไปรูนี้สิ
ไอ้ก้อยไปได้กูไปไม่ได้แต่ไม่แน่อาจจะติดตรงนี้
ไปไหนอะ
ไปรูนี้ไปรูนี้
อาจจะติดลมนะ มือมันแคบมาก ติดแล้วมันมา
อาก้อย
ตายเว้ย
หลบนะคะ ตามเด็กไป
สีม่วงกับแป้งสีม่วง
แต่เด็กเล่นไม่ได้นี่นาเด็กจะเล่นอะไร นู่นไงเด็กไปฝั่งนู้น
ไปเล่นที่เดิมปะ
ไปเล่นสไลเดอร์ตรงนู้นไปเด็กๆอ่ะ อาแป้งขอไปทำคลิปให้ช่องหนูก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ พี่อิงขึ้นไม่ได้หรือเปล่า
มันจะลง
จะลงเหรอบ๊ายบายนะคะขอไปทำคอนเทนต์ มาแล้วค่ะ
ต้องถ่ายตรงนี้ก็ได้นะ
อ้าวนี่ไง ของเด็กกำไรสีอะไรอ่ะ
อ้าวเขางดอ่ะ เขาปิดอ่ะ
จบกัน ไปต่อดิไปต่อไปทางนู้นต่อ ปิดอ่ะโอ้
ไม่กล้าเล่นหรอ เฮ้ยเด็กโตแล้วเนี่ย
ลงอุโมงค์สามสีตรงนี้กัน เขาให้กดปุ่มด้วยอ่ะ
กดปุ่มทำไมวะไม่เป็นไร
ว่ามีคนอยู่ไง
อ๋อ
จะลงมานะคะ อาก้อยลุกแล้ว
ไอ้แม่งมาดิ
ค่ะเรากำลังจะไปเล่นสไลเดอร์อุโมงค์กันอีกรอบหนึ่งนะคะ เมื่อกี้ถ่ายไม่ทัน ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากเลยค่ะทุกคน ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากเลยค่ะ ทำไมสภาพเป็นแบบนั้นล่ะคะ
ลงสไลเดอร์มาเยอะเกินไปค่ะ
เราก็ไป สไลเดอร์ อื่นๆ การยึดช่องเด็กนี่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะ อันนี้คืออะไรอ่ะ ฮัลโหล อ๋อ อุโมงค์หนอน เดินได้
โอ้โห
ไปโผล่ตรงนู้นอ่ะ
กูจะออกตรงไหนอะ
ตรงนู้น หรือว่าก็จะมาลงอุโมงค์นี้ค่ะ น่ากลัวเด้อ
ไอ้เหี้ยกูจะตายไหมอะออกไป
ไม่ตายสิ
กูจะอยู่ไหมอะ
สูงไง
โอ้น่ากลัวแก น่ากลัว
จะทำได้ไหม เราต้องทำเพื่อช่องของน้องเด็กๆ ไปค่ะอาก้อยทำเพื่อน้องๆนะคะ
ถ้าเป็นอะไรไปก็ฝากลูกๆหลานๆด้วยนะคะ เดี๋ยวมีเด็กอยู่ไหมเนี่ย
ไม่มี กด อาก้อยกดออกสิ อาก้อย ก็กด มันไวมากเลย
เนี่ย
อันนู้น อันนี้มันกันลื่น กันลื่น
กันเลือดออกเอามา
ไป เจ้าของช่องตัวจริงนะคะกำลังนำทางเราไป เราจะลงไปตรงนี้ได้ไงอ่ะ เราจะลงไปได้ยังไงอ่ะ
เราชอบวันนี้มากเลย
ไหนอะไป
ที่เดิมนี่
ทางนี้ทางนี้
ไหน
ไปทางไหนอ่ะ ไปทางไหนอ่ะ
เอามึงทำไม
น้ำเงิน
ตามอิงไป
แล้วก็ลงไปด้วยนะ
อ่ะลงไป
ไม่ใช่ลงไป ทางขั้นที่สองที่อะไรให้อิงลงไปก่อน
ก็ถูกแล้วต้องลงไปเริ่มไป ลงไป ไม่ไป ทำไมไม่ไป กลับขึ้นไปนะคะ มาแล้ว
โอ้ยน่ากลัวมาก
แล้วทำไมตัวเราเล็กมากมั้งเขา เอาก็ขึ้นไปได้
ทีละคนเหมือนเตะกัน
โอ้ยโอ้ย โอ้ ทำไมเราต้องมาทำอะไรอย่างนี้ด้วย โอ้
ข้ามไปพร้อมกันดิ
หุย
หนึ่งสองสาม
ค่ะอิงอิงอันนั้นทำอะไรอยู่คะ
ระบายสี
น้องป้าระบายหรือเปล่า
ระบายฟรีนะ
25
ไม่อยากไปเล่นตอนนู้น
อ้าว เดี๋ยวค่อยไปเล่นเดี๋ยวค่อยไปเล่น
จะไปกระโดดเหรอจัมมาเหรอ
ใช่
ระบายสีให้เสร็จสิคะ
ไม่เคยเล่นตอนนั้น ไม่เคยเล่นตอนตรงนี้เลย
อ่ะวันนี้จมูกแหว่งด้วย
จมูกแหว่ง
ใช่ ดังแหนบ
เป็นเสียอะไร ถ้าลองสีเลยก็
นี่ตรงนี้นะคะตรงอาร์ตรูมข้างบน ว้าว
กินเดี๋ยว ผม
แล้วก็กินอิ่มแล้วก็ไปนู่น มานั่งพักกันนะคะตอนนี้พี่อันทำอะไรอยู่คะ อันอันขาอร่อยไหม
ได้
อิงอิงก็มีกล่องข้าวมาเป็นของตัวเอง ไปทางนี้ไปทางนี้อันนั้น ห้ามหล่นนะ อ้าวหล่น <laughs> ไปเลย พี่อัน finish แล้วเหรอ กดแล้วกดแล้วมาเร็ว ว้าย มาตรงนี้ก่อนพี่อัน เอาชนพี่เขา อ่ะ ขึ้นไปเลย โอ้โห พี่อันขอถ่ายรูปหน่อยโอ้ย มาแล้ว อันนี้ ด่านนี้นะคะคือเขาให้โหนค่ะ แต่เด็กก็คือ ไม่โหน เปีย อย่าทับกัน
ขึ้นไปโหนนู่นข้างบน
พี่แอนแต่
ไม่ได้อันนี้กัน
ว้าโอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ค่ะที่เราชอบที่สุดของ Harborland นะคะก็คืออย่างนี้ นี่ ทางนู้นกันยังไม่เคยไปทางนู้นเลยอุ้ยอันนี้คือให้โยนเหรอไปโยนกันเถอะ ไปเร็ว
ไหนบอล
นี่ไงบอลอยู่นี่ โยนให้เข้าเป้าเหรอต้องกดสตาร์ทก่อนนะ นั่นไงกดปุ่ม ไปเลยโยน เอาไม่ถึงเลย
แล้วหนึ่งอ่ะทีละคนทีละคนเอาย้อน
โอ้ย
หมดเวลาแล้ว
อ้าว ทำไมเยอะไหมวะ
เมื่อกี้พี่หนึ่งมาหาพี่หนึ่งหาไม่เจอ
อ้าวเหรอ ทำยังไงนะ แบบไปเล่นอุโดนัทดิก้อย
เออ
อันนี้ มันไม่เร็ว เป็นอะไร มึงเป็นอะไร
นึกว่ามันออกได้มันมีตะข่ายอยู่
อย่างโง่ ขึ้นรถทองมาต่อ
ไม่มีอ่ะ
ไปกันค่ะ โอ้ไปหาทางนู้นกันไป
ค่ะ
กล้องจับไปนะคะแล้วก็หมดเวลาของเราแล้วเรากำลังจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ ที่เป็นไงบ้างคะก้อย
ก็เมื่อกี้ ไม่ได้โง่นะคะแค่มองไม่เห็นเฉยๆมันมีตะข่ายอยู่
เดี๋ยวเราจะทำภาพช็อต slow motion
สนุกมากเลยค่ะแนะนำน้องๆมาเลยนะคะไม่แพงเลยคุ้มสุดๆเลย
ผู้ใหญ่นะคะคุ้มสุดๆเลยเพราะว่าผู้ใหญ่เสียแค่170 บาทส่วนเด็กก็คือ470เราเล่นคุ้มมากค่ะ ไปกันเถอะค่ะเราจะกลับบ้านกันแล้วแต่ไม่รู้เจ้าของช่องเราหายไปไหนนะคะ เราหยุดช่องเขาแล้วก็เจ้าของช่องก็ยังหาเจ้าของช่องไม่เจอ นี่ใหญ่มากดูสิ ยังเล่นไม่ทั่วเลยไปแล้วบ๊ายบาย